สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้จะพามาชม อดอกของฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ดอกฝรั่งหงเป่าสือ ที่ออกมาพร้อมกับยอดอ่อนนะครับผม ยอดอ่อนที่เราได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งยังไง มาดูกันครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ ตัดแต่งกิ่งไปนะครับ เมื่อเราตัดแต่งกิ่งไป ก็จะทำให้ แตกยอดอ่อนใหม่ออกมานะครับ พร้อมกับดอกช่อดอกแบบนี้ ดอกอ่อนๆแบบนี้นะครับผม เกือบทุกยอดเลยนะครับ ทุกยอดยังไงครับ มาดูกันครับ เห็นไหมครับ เกือบทุกยอดเลยครับ นี่ คือทุกยอดจะมี ยอดอ่อนออกมาพร้อมกับ ช่อดอกของต้นฝรั่งเลยนะครับผม มันคือฝรั่งหงเป่าสือนะครับ หรือฝรั่งไส้แดง เพราะว่าเมื่อเราได้ทำการเก็บผลผลิตไปเรียบร้อยนะครับ เก็บผลผลิตไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการตัดแต่งกิ่งครับผม แต่ข้อสำคัญ อีกอย่างหนึ่งที่ควร ปฏิบัติก็คืออย่าตัดแต่งกิ่งเมื่อ มันกำลังเป็นผลนะครับ เป็นผล เป็นผลที่กำลังจะให้ผลผลิต เพราะว่าถ้าเราตัดตอนนั้นมันจะไม่มีใบสังเคราะห์แสงนะครับ ตัดได้บางกิ่งนะครับ บางกิ่งที่กระโดงหรือกิ่งใหญ่มากๆนะครับ หรือ เอ่อถ้าไม่อยากตัดก็ได้นะครับ ช่วงนั้นจะเป็นการช่วงบำรุงนะครับผม บำรุงดอกใบผลนะครับ ดูสิครับ ทุกยอด ที่ออกมาใหม่นะครับ จะมี ดอกฝรั่ง ออกมา เกือบทุกยอดเลยครับผม แต่ว่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งเด็ดนะครับ ให้มันสร้าง ดอกไปก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งเด็ดยอดนะครับ เดี๋ยวจะพามาเด็ดยอดอีกนะครับ ทุกกิ่งทุกยอดที่ออกมาก็คือ ดอกฝรั่งทั้งหมดเลยครับผม ฝรั่งหงเป่าสือครับ <laughs> พามาชมต้นฝรั่งหงเป่าสือตอนเช้านะครับผม เทคนิคดีๆอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือการตัดแต่งกิ่ง ฝรั่งนะครับ เมื่อผลผลิตเราเก็บไปเรียบร้อยนะครับ หรือผลผลิตเราเริ่มน้อยลงเราก็เริ่มตัดแต่งกิ่งครับผม เห็นไหมครับ เกือบทุกยอดเลยครับผม ที่ผมให้ดูนี่ก็คือ มี ดอกเกือบทุกกิ่งเลยครับ ทุกช่อทุกยอดที่ออกมาเลยครับผม เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเคล็ดลับดีๆในการทำให้ฝรั่งหงเป่าสือ ติดยอดติดผลอีกหนึ่งวิธีก็คือการ ตัดแต่งกิ่งตอนผลผลิตเราเก็บไปเรียบร้อยนะครับผม นี่มาดูภาพรวมกันครับว่าต้นของผมใหญ่ขนาดไหน ต้นก็ไม่ใหญ่มากครับผม ตอนนี้ก็คือบำรุง ดอกบำรุงใบนะครับผมบำรุงช่อดอกนะครับ เห็นไหมครับทุกกิ่งทุกช่อที่เรา ตัดแล้วนะครับผมกิ่งนี้คือตัดตรงนี้นะครับ กิ่งนี้คือตัดตรงนี้ แล้วมันก็จะแตก ยอดออกมาแบบนี้ แตกออกมาแบบนี้พร้อมกับ ช่อดอกแบบนี้นะครับผม ดูสิครับ กำลังสวยเลยครับผมฝรั่งหงเป่าสือของเรา แตกกิ่งแตกช่อดอกออกมาเยอะแยะมากมายเลยครับผม ที่สำคัญก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมบำรุงนะครับปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางใบมีก็ ค่อยๆเสริมไปนะครับผมน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีบ้างนิดหน่อย เพื่อบำรุงรักษาครับผม เป็นเทคนิคดีๆที่น่าทำตามนะครับผม มีมาบอกมาแนะนำนะครับ สำหรับท่านที่กำลัง เริ่มปลูกหรืออยากปลูกอยากทานนะครับผม ฝรั่งหงเป่าสือนะครับหามา ทานได้หามาปลูกได้นะครับผม ตามตลาดตอนนี้ก็กิโลกรัมละร้อยนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยตลาดผลไม้ของจังหวัดนะครับผมจากที่ไปสำรวจตอนนั้นมาหรือตามเพจต่างๆนะครับ กิโลละร้อยหรือร้อยยี่สิบนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือหรือฝรั่งไส้แดง โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับผม ตัดแต่งกิ่งอีกหนึ่งวิธีนะครับหลังจากที่เราเก็บผลผลิตก็จะมียอดออกมาพร้อมกับแตกช่อดอกช่อใบ ใหม่แบบนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม ฝรั่งหงเป่าสือ